ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 16-30 กันยายน 2566 นะคะ ในเรื่องการเงินค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ แนะนำให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องการเงินของคุณค่อนข้างติดขัดเป็นอย่างมากนะคะ อาจจะถูกทวงหนี้นะคะทำให้คุณเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ ส่วนถ้าคุณเคยให้คนอื่นยืมเงินไป คุณก็ค่อนข้างเครียดค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ใช้เงินหนี้ให้คุณ ซึ่งตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน พอไปทวงคืนเขาก็ยังไม่คืนให้คุณ ทำให้อาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองด้วย บางครั้งคุณอาจจะต้องอดทนนะคะ ถ้ามีเจ้าหนี้มาทวงคุณ คุณควรจะเปิดใจแล้วค่อยคุยกับเขานะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ เพราะอาจจะส่งผลเสียหายได้ค่ะ ในช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใช้จ่ายกันภายในครอบครัวนะคะ อาจจะต้องคุยกับคนในครอบครัวว่าเรามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาการเงินในช่วงนี้จะสามารถที่จะหยิบยืมคนอื่นได้ มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ